สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพีพัทยานะครับ เช้านี้ที่พัทยานะครับ ตื่นเช้ามาก็กะว่าจะเดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้านสักหน่อยนะครับ เริ่มมาหันใส่ใจสุขภาพแล้วนะครับ หลังจากติดภารกิจเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เมื่อวานก็ เสาร์อาทิตย์สิครับ ไปเติมพลังไปพักผ่อนร่างกาย ได้ไปที่ กรุงเทพนะครับ แถวพุทธมณฑลนะครับ ไปหาหลานสาวนะครับ แล้วก็ได้ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆมาโอ้คุณผู้ชมครับ ก็ประทับใจนะครับหนึ่งบ้านปลายนา ก็เป็นแนวทาง ถ้าคุณผู้ชมไปดูคลิปย้อนหลังผมนะครับ บ้านปลายนานี่ก็จะเป็น แบบคลิปที่ว่า บ้านๆนะครับ แปลงสภาพทุ่งนาให้เป็น โมเดลให้เป็น ทุ่งนา โคกหนองนาไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีซุ้มนั่ง โอ้ น่ารักมากนะครับ มีโอกาสก็อยากจะทำนะครับ แล้วก็ ถัดไปอีกที่หนึ่งก็จะเป็น เอาที่สวนมาเป็น กระต๊อบปลายนากระต๊อบให้นั่งมีน้ำ ร่องสวนเรียกงั้นนะครับ ได้พายเรือได้อะไร ก็ชื่อเดอะ นึกก่อน <laughs> เดอะ อ๋อ The Three Little Pig Pig หมูนะฮะ The Three Little Pig นะฮะ Three คิดว่าสามนี่ก็ Three ฮะหมูสามตัวนะ ถ้าแปลเป็นง่ายๆนะครับ หมูสามตัวก็โอเคบรรยากาศสุดยอดนะครับ เนี่ยฮะอยากไปเที่ยวแบบแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็เก็บคลิปมาฝากคุณผู้ชมนะครับลองไปดูย้อนหลังได้นะครับ ส่วนเช้านี้ก็ นะครับออกกำลังกาย อ่าเดี๋ยวผมจะใช้เนี่ยฮะ <laughs> แล้วก็พลิกพลิกหน้ากล้องไปอีกด้านหนึ่งปุ๊บแน่นะฮะ <laughs> เจ้าถิ่นเห่าเจ้าถิ่นเห่า <sighs> นี่บรรยากาศโดยรอบหน้าหมู่บ้านนะครับ วันนี้อาจจะสายหน่อยแต่ การออกกำลังกายนะครับ ไม่ต้องมีคำว่า ช้าไม่ต้องมีคำว่าสาย ไม่ต้องมีข้ออ้างนะครับ ถ้าเรา รักสุขภาพเราจริงๆนะครับ ก็ออกกำลังกายเลยครับ นี่มะยมโอ้โห เต็มต้นเลยครับ อืม ก็ ดีครับได้ไปรู้จักกับ ชุมชนชาวหมู่บ้าน ปรินดานะครับ แถว พุทธมณฑลว่างั้นนะครับ อัธยาศัยใจคอ เอาแบบอยากเอาเป็นแบบเยี่ยงอย่างนะครับ การอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนหรืออยู่ร่วมกัน ก็คือเรียกว่ายังยึดติด ยังยึดถือในเรื่องของรั้วกินได้ คำว่ารั้วกินได้ในที่นี้คือไม่ใช่ไปกินรั้วนะครับ <laughs> คือมีอะไรก็แบ่งปันนะครับ บ้านนี้ทำกับข้าวหนึ่งก็เอามาแจกบ้านนู้นบ้านนู้นทำกับข้าว แล้วก็มานั่งแชร์กันกินกันหน้าหมู่บ้าน โอ้โห แบบเห็นแล้ว อยากให้คุณผู้ชม เอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ แล้วก็ชวนกันไปทำบุญนะครับ ซึ่งก็ ผมก็ได้ไปทำบุญกับ ชาวหมู่บ้านปรินดานะครับ ชอบนะครับไปวัดป่าแล้วก็พระมีพระแค่สามรูป แล้วทำกับข้าวไปบ้านละหม้อสองหม้อนะนะครับ เดี๋ยวนะครับนี่นะฮะพักก่อนนะครับเนี่ยนิดหนึ่งครับเคล็ดเคล็ดลับ นี่คือยางมะม่วงนะครับถ้าคุณผู้ชมมี รถมีอะไรอย่าจอดใต้ต้นมะม่วงเด็ดขาดนะครับห้ามจอดนะครับนี่ฮะต้องจอดออกไปอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าจอดใต้ต้นโอ้โหยาง มะม่วงเนี่ยแบบเยอะมากๆเนี่ยนะครับ เหนียวด้วยโอ้โหนะฮะ ไม่แนะนำให้จอดนะครับ อ่าต่อนะครับ ก็ได้ไปทำบุญที่วัดนะครับ ชื่อชื่อวัดป่า วัดป่าอุดมสิทธิกุล นะนะครับ แบบผมไปแล้วก็ประทับใจนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายคลิปมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับก็ลองเข้าไปดูในช่อง พี เอ็น Sport ก็มีนะครับเส้นทางที่ไปวัด แล้วก็ช่อง พี พัทยา Channel ก็ ช่วงที่